ผู้มีบุญทุกคน
โบราณกล่าวไว้ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ต้องเก็บเอาไว้ เจ๊คี ล้านสามยอด ได้บทบาทของชีวิตอย่างกล่าวแล้ว ทำให้อดทนอย่างมากเลย เป็นสมุบัญชี อยู่ที่บริษัท ต่อไปต่อไปถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้เราก็ไม่มีโอกาสเจริญขึ้น ทำให้ท่านนั้น ค่อยๆหล่อหลอมชีวิต ลงเอยกับชีวิตของเซลแมนรูปหล่อท่านนั้น ประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นก็คือว่า ได้สามารถเปิดบริษัทของตัวเองได้ สามารถมีครอบครัวที่ยั่งยืน สามารถเก็บเงินเก็บทองสร้างบ้าน สามารถที่จะสร้างร้านของตัวเองให้ใหญ่โต แล้วก็มีธุรกิจทั่วฟ้าเมืองไทย ในการส่ง อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้า ไม่ว่าจะเป็นหลากหลาย ทั่วประเทศดังกล่าว เจ๊คีเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดี หนึ่งต้องดูแลในความเป็นแม่บ้าน อาหารการกินเรียบร้อย ก่อนจะ ทำอะไรก็ต้องอาหารการกินเรียบร้อย สามีลงมาก็ทานข้าวได้เลย หลังจากนั้นก็เริ่มงาน ท่านก็มีส่วนร่วมส่วนช่วย แต่มีเพื่อนเยอะมากๆ เพื่อนเจ๊คีเยอะ มากๆเลยนะ มาจากฝั่งธนมาจากโน้นหลากหลายเยอะจำนวนมาก คนมีเพื่อนมากเป็นที่มาของคำว่าที่ใดมีมิตรสหาย ที่นั่นมีแต่ความสบายและความสะดวก ที่ใดมีพรรคมีพวก ที่นั่นมีแต่ความสะดวกและความสบาย ขออนุโมทนาสาธุการ กับบริษัทสามยอดหรือเจ๊คีสุภาพสตรีผู้มีบุญ สุภาพสตรีผู้มีวาสนาดังกล่าว สามารถ ที่จะบริหารกิจการ ของตัวเองบริษัทสามยอดให้เจริญรุ่งเรืองได้ และประสบความสำเร็จในชีวิต สิทธมัตถุ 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 อิทังพลัง เอตสมิง รัตนสมิง สัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ